สวัสดีครับผู้ชม วันนี้บ่าวตุ๊กอยู่ที่บ้าน ปูนมากมีหรือว่าพูนมากมีท่านผู้ชม มื้อนี้ จะพาท่านผู้ชมเลาะเที่ยวชมเบิ่งหมู่บ้านบรรยากาศยามแลงๆของหมู่บ้าน พูนมากมีท่านผู้ชมเนาะเส้นทางของเพิ่นนี้จะเป็นเส้นทาง ลาดยางหรือว่าทางปูยางท่านผู้ชมเฮือนของเพิ่นก็จะอยู่ทางสางสองฝากข้างทางนี้ละ นี่ อันนี้คือเฮือนซ่าน ของชาวบ้านเพิ่นเนาะ เริ่มมาแต่ให้แต่สวนแล้ว บรรยากาศยามแลงๆท่านผู้ชมเลย คักอยู่เนาะบ้านเพิ่นนี่เป็นทางปูยางทางลาดยางหมด ยามแลงๆมาเนี่ยจึงเห็นชาวบ้านอยู่ในเขตชนบทเพิ่นนี่เนาะ เด้อันนี้ก็มาแต่ ตักน้ำบ่ <laughs> นี่มาแต่ไสมาแต่ตักน้ำ เนาะ ตักน้ำบ่หาบน้ำเนาะนี่ <laughs> โอ้โตน้ำมาพี่เลยเนาะ สบายเลยแบบนี้ นี่ ครับเว้ย ระบบน้ำเนาะอยู่นี่เลย โตมาแต่ไสนี่แต่ภูป่ะ แต่เทิงภูเนาะ สะดวกสบายท่านผู้ชมนี่มี ห้องน้ำไหลลงนี่เลยเนาะ มาอาบอยู่นี่ โอ้ครับนี่เอาฟุยมาโต้งนี่เลย นี่เขาเจ้าสละได้เขาเจ้าโตเสโทนะมาเลย มีบนปิดบนเปิดคักแน่เนาะ ตักน้ำอยู่นี่เนาะมือเฮือน โอ้ซักเครื่องอยู่นี่เลย
โดย
ยังเข้าโรงเรียนอยู่ปะ เรียนหนังสืออยู่ปะ บ่ได้เรียนออกละ ตอนกลางเว้นคือบ่สู้เห็นไปไสไปให้บ่
ไปให้
โอ้ไปเฮ็ดหยังไปให้ เฮ็ดสวนมัน
เห็ดสวนมันต้น
โอ้ มีสวนมันต้นเป็นของตัวเองเนาะ โอ้นี่มาเบิ่งวิธีอายขอเบิ่งหน่อยนะโอ้นี่ วิถีชีวิตการ <laughs> ซักเครื่องแบบบูฮานนะผู้ชมนี่ท้องน้ำจั่วลงใส่เนาะ <laughs> นี่ เอาซักเลยเดี๋ยวสิเบิ่ง ผู้สาวน้อยซักเครื่อง <laughs> นี่ โอ้ แบบสมัยแต่เก่าแต่เดิมเลยเนาะยามแรงๆ โอ้คักสบายแบบนี้เนาะบ่มีซ่าบ่มีอย่างอีกซักจังซั่นเลย ย่อง โอ้น้ำก็ออกดีท่านผู้ชมเลย
ลงรถไทย
ไหลตลอดเวลาเลย
มาบ้านเลย
ชื่อยังเนี่ยฮะ ชื่อยัง
เตย
ฮะ นางยังก็
นางเตย
นางเตย นางเตยบ่นางเตย
นางเตย
นางเตยนางเตยนางเตื้อย โอ้ใบเตยอาสยามนี่เนาะ นี่แหละท่านผู้ชมเอ้ยถ้าเฮาบ่มายามแลงนี่เฮาจะบ่เห็นวิถีชีวิตของเพิ่นเนาะหรือว่าบ่เห็น ชาวบ้านเพิ่นเนาะยามแลงๆจึงเห็นได้เนาะมาแต่ไร่แต่สวนแล้วก็พากันมาซักเครื่องอาบน้ำแล้วก็เอาน้ำเมื่อเลยนี่เนาะตักน้ำเมื่อพร้อม นี่กินได้บ่น้ำนี่กินได้เนาะ
กินได้
น้ำโตมาแต่เทิงภูเด้เนาะ ขอบใจเด้อไปก่อน <laughs> ไปปะเคาน์เตอร์ก่อน นี่เนี่ยกำลังเฮ็ดหยังนี่ฮะ <laughs> โอ้บางคนก็จะมีน้ำก๊อกน้ำอย่างต่างๆเนาะ โอ้โห ปึ้มลงแล้วทางนั้น <laughs> บักต้นไม้ <laughs> จะเห็นเฮือนงามๆ <laughs> เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเลาะ ชมโซนนี้ก่อนเนาะ อันนี้ก็คือบรรยากาศบ้าน พูนมากมีท่านผู้ชมเลย วิถีชีวิตยามแลง เฮ็ดสังน้อนี่เนาะ <laughs> โอ้กำลังเฮ็ดหยังนี่ฮะ ฟักมัน โอ้นี่ท่านผู้ชมเลย กำลัง ฟักมันแล้วก็ตากแห้งขายได้นี่เนาะ โอ้เนาะวิถีชีวิตของเจ้าท่านผู้ชมกำลังฟักมันเลย <laughs> โอ้ทางนี้เอาร้านบ่ <laughs> เจ้า <laughs> โอ้นี่ บรรยากาศยาม
ลานไข่
ลานเป็นไข้ลานบ่สบาย
บ่สบาย
ไปหาหมออยู่สุขศาลาละ
หาไปแล้ว
<laughs> โอ้ใหญ่แล้วเนาะ
ไง
ใหญ่แล้ว <laughs> โดย
ชักเจ็บ
<laughs> นี่คือบรรยากาศเฮือนซานของเพิ่นท่านผู้ชมเป็นเฮือนแบบไม้ ดั้งเดิมเนาะเอาไม้หยังเฮ็ดนี่ฮะฝานี่นะ
การอันนั้น
ปานเติงก็ลืม
ไม้บงไม้พาง
ไม้บงไม้พุงไม้พางเนาะ
เออ
นี่ท่านผู้ชมแนมเบิ่งนี่ก็ยังโสดเลยเนาะ นี่เป็นเฮือนสมัยเก่าแต่เก่าดั้งเดิมเนาะ
ไม้ไผ่ไม้ไล่
นี่
ตอนถ่ายเนี่ยเอาโจละ
นี่เนาะ
นะเมตะ
ยังอาศัยไม้แบบนี้อยู่เนาะ
เจ้า
นี่
เจ้า
เอาระฆังมาบังยามลมมานี่อันนั้นมันเลยเนาะนี่เนาะลมโสดมันเนาะ
เจ้า เจ้า
หลังนั้นก็คือกันเนาะ ลมโสดเลยแล้วนี่
เจ้าเจ้า สอดหมดนี่บ่มีหยังเลย
มุงสังกะสีเนาะสังกะสีอันเก่าๆท่านผู้ชมเลย
เจ้า
เด้ เมื่อหลังไหนอีกหลังนั้นบ่ ทางลุ่มนั้นบ่
นี่ถ่ายหมดแล้วนี่
ถ่ายแล้ว นี่
แจ้งว่าคุณจะทำ
<laughs> แจ้งเนาะ <laughs>
มีมันยังก็บ่มีเลย
นี่เขาก็บ่มี
โอ้เห็นนี่
นี่
เย็นนี่ บ่มี
สองสามหลัง เงินนี่ก็งามบ่
งามลือห้ามไปลอง
โอ้สองสามหลังนี่ออกโหมดเดียวกันหมดเลยท่านผู้ชม แต่ว่ายังใครแต่ว่ามีสังกะสีอยู่ท่านผู้ชมเนาะ โอ้เฮือนซานเพิ่นกับเขตนี้ก็ยัง ทุกข์ยากหรือว่าลำบากหลายอยู่ท่านผู้ชมเลย
เจ้า ลำบากหมด
ขออนุญาตเบิ่งนี่เด้อทางด้านในเนาะ
สามหลังนี่ลำบากหมด
มันมีเฮือนสามหลังเนาะอยู่บ้าน
สามหลัง
พูนมักมีนี่แหละ เนาะที่ว่ายังเป็นยังใช้ไม้ไผ่อยู่เนาะข้างเฮ็ดฝาเฮือน เนาะมีหลังนี้แล้วก็หลังนั้นเนาะ แล้วก็หลังเทิงนั้นท่านผู้ชมเลย
เจ้าเจ้า
เขาไปสัมภาษณ์เจ้าอยู่เถียงหน้านั่น
จื้อ
ชื่อบ่ อันนี้เนาะเฮือนเจ้าเนาะ
นี่เบิ่งนี่ก็ลูกก็บ่มีนี่นี่แต่เฒ่าๆนี่เฮือนนี่ก็ บ่มีจักมุงเห็น
อันนี้บ่เฮือนเจ้าฮะ
นี่เฮือนพ่อแม่แต่ก่อน
เฮือนพ่อแม่แต่ก่อน
นี่ลูกก็บ่มีเห็น
อยู่สองคนบ่
มีที่ห้องนั่นแหละมีเมีย
ไปเฮ็ดให้อยู่ไสปีนี้ ไปเฮ็ดให้อยู่ไส
นี่แหละไกลๆนี่แหละ
บ่ได้ไปบ่อนเก้าบ่ โอ้มาเจอแล้ว พ่อเฒ่าที่ว่าบ่ตุกเคยสัมภาษณ์อยู่บ่อนเฮ็ดให้อยู่นั่นเนาะ
แม่
สองเท่านี่แหละเนาะจื้ออยู่เนาะ
ต่างตาย
บ่อนเราตำเครียดอะเนาะ
เครียดอะนะแม่แหละ
ได้หลายอยู่บ่เข้าปีฮะ
ไม่ได้เฮ็ดมันนี่บ่ได้กุม
บ่กุ้มบ่
นั่น3 ล้าน
3 ล้านกีบ
เฮ็ดเนี่ยได้แต่เท่าแหละเฮ็ดนี่
ปีนี้ก็เฮ็ดบ่อนเก่าบ่หรือว่าย้าย
บ่อนเก่าแหละ
บ่อนเก่านั่นแหละ
บ่อนเก่านั่นแหละ
ปลูกแต่มันบ่ปีนี้
ปลูกมันแหละ
ปลูกแล้วล่ะ
ยังเสียหญ้า
อย่าฟ้าปลูก ถ้าฝนตกก่อนคันปลูกตายเมื่อตามทางน่ะค่อยไปแต่ละบ้านน่ะตายเมื่อมันอีตนเขาเจ้าอยู่ อยู่สองเท่านี้เนาะ คือเก่าเนาะยังบ่มีลูกเลย
บ่มีลูก
อันนี้เลยเมียกกเลยเนาะเมียผู้กกอันนี้เนาะ
ผู้กก
กลับ
ปลายมันปะหมด
ปลายปะหมด
มันเท่าแล้ว
กลับมาเอาผู้กก
เอาผู้กกนั่นแหละเฮ็ดให้ก็บ่ได้
บ่คักซะผู้กกเนาะ
เจ้าจะพาดมาไอ้เฮือนนี่เบิ่งมุ้งก็บ่มีเงินก็บ่มี ข้าวกินก็บ่มีในเท่าเฮ็ดได้
ส่งเท่าเนาะ ค่อยไปค่อยมานะค่อยกายมานะค่อยแนมมาอยู่สองเท่าเจ้าสองเท่านั่นคือบ่เห็นเนาะ
อยู่หั่นนะ เฮ็ดนี่ก็เมื่อยก็พักอยู่เฮือนนั่นแหละ
อย่าเข้าไปถามข้าวบ่เห็นแนมเข้าไปก็บ่เห็น กายมาลายมือแล้วบ่เห็น
เจอบอก
โอ้ยเพิ่นตำเพิ่นกำลังตำเคียดกับป้าด กินข้าวอยู่ให้อยู่สวน
ก็กระบุยัน
ไปกับ
จังจัด
แล้ว
จะคนมานี่
สองกับน้องอยู่ท่าอยู่นอก
เมียเด้เมียบ่ได้ไป
บ่ได้มาเอาน้องทรายมา โอ้คิดว่าสิบ่เจอแล้วค่อยถามอยู่เฮือนเจ้าอยู่ทางใดเนาะ
จื้อแล้ว
เฮือนบ่เฒ่านี่ บ่เฒ่าโลโล่นะวะ หลานบ่นี่
นี่ลูกกระปะอันแหละ ลูกกระปะ
ลูกแหละ
อยู่น้ำ
เมียแม่มันปะเอาแต่ลูก
เอาแต่ลูกนี้
เอาแต่ลูกนี้
โอ้หน้าคือกันเลยเนาะ
แม่มันปะ
เมียปะกับเอาผู้เก่า เด้สะได้ลูกชายเลยเด้นี่ มาอยู่น้ำบ่นี่ฮะ
อยู่น้ำแหละ
โอ้สองเท่าเนาะอยู่เฮือนนี่เนาะ บ่ได้มาเยี่ยมยามดุลแล้วเนาะตั้งแต่ปีกายนี่พุ่นแหละ
เจ้าโดย
สัมภาษณ์เพิ่นอยู่ให้อยู่หน้าเนาะโอ้มาปีนี้ก็ยังหนุ่มยังแน่นอยู่ได้ทั้งสองผัวเมียเพิ่น <laughs> อ้าวล้มได้เฮ้ย อ้าวผู้หญิงบ่นี่ฮะ
ผู้หญิง
อ้าวคิดว่าผู้ชาย จะได้ผู้นี้แหละโอ้คันได้ผู้ชายใครแน่น่ะเขามาอยู่นำเนาะ
โอ้แม่นแหละ
เอาแต่งเมียมาอยู่นำเนาะ มีสองเท่าท่านผู้ชมอยู่นี่แหละ
นี่ข้าวกินก็บ่มีเลยนี่เท่าเฮ็ดได้เลยลานหน่อยโอ้ ตายแล้วปีนี้
เฮ็ดให้เฮ็ดนากับบ่สมบักสมบันเนาะบ่ซ้ำเฮ็ดเนาะบ่สมเหือสมแฮง
เฮ็ดนาก็ว่าเฮ็ดบ่ได้ มีแหงเฮ็ดบ่ได้
เฮ็ดน้อยบ่ปีนี้เฮ็ดน้อยกว่าเก่า
เฮ็ดน้อยแหละโอ้ย
น้อยกว่าเก่า
เฮ็ดบ่ได้แล้วเฮ็ดกวางก็บ่ได้แล้วคันได้อัน
แล้วเนาะหลังนี่เลยเนาะ
หลังนั่นก็ปะเลย
มีคนอยู่
มีคนอยู่หมดเลย มุงก็บ่มีเลย
โดยขอมกขอบใจหลายๆเด้อพ่อเด้อ มกขอบใจหลายๆพ่อเฒ่ามีเมีย4คนอันนี้จื้อได้แล้วเนี่ย
โดย
สุดท้ายกลับมาหาแม่เพิ่นคือเก่าเมียกกอันนี้
โดย
ผู้นี้น่ะบ่มีลูกเนาะ
มีลูก
เอาเมียปะหมดกายแล้วเนาะแล้วกลับมาอยู่นำแม่นี่เพิ่นคือเก่าอีกเนาะอยู่2คนเนาะ นี่ครับผู้นี้
เอา
นี่ปีหน้ามา
เอา
<laughs> ลูกสาวเพิ่นเดี๋ยวนี้เนาะ ได้มาเห็นแล้วเฮือน พ่อเพิ่นเดี๋ยวสิถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมได้เบิ่งเนาะ อันนี้ก็คือเฮือนซานของพ่อเฒ่าเพิ่นเนาะ ที่ว่าตุ๊กเคยไปสัมภาษณ์อยู่พูดละทางมาพุ่นละท่านผู้ชม โอ้ผักบัวเจ้างามอีหลีนี่ขอขึ้นเบิ่งนี่เด้อ ขอเบิ่งนี่เด้อนี่เด้อ อ๋อเฮือนครัวนี่อยากล้มเลยพ่อเฒ่าเอ้ย มันอยากล้มเลยได้เฮือนนี่ได้ <laughs> อ๋อนี่ท่านผู้ชม บ่มีลูกบ่มีหลานท่านผู้ชมไหมนี่ โอ้วิถีชีวิตเพิ่นยังคือเก่าแต่ดังแต่เดิมท่านผู้ชมยังใช้ คุใส่เองลูปิเนียมแบบ บูฮานดั้งเดิมได้ นี่มีกระปางมี ยางตีนรถเนาะ มาปลูกเฮ็ด สวนผักท่านผู้ชม อันนี้เฮือนครัวของเพิ่นได้แต่ว่า ม้างเลยท่านผู้ชมเฮือนครัวหลังนี้ ฮ้างแหละหมายความว่า น่าจะบ่ได้ดังไฟนึ่งข้าวอีหยังเนาะ ปล่อยให้ฮ้างเลยแต่ว่าบ่ได้ ม้างเพราะว่าเพิ่นอยู่สองเท่าเลย อยู่สองเท่าอยู่สองคนแหละ จักไผสิมาม้างให้เพิ่นนะ นี่แหละ
ชื่อร้านพอ
โดย
เบื่อเด้อ
พ่อเบื่อเนาะ
พ่อเบื่อแหละผู้มี
แม่นแล้วจื้อแล้วพ่อเบื่อ จื้อแล้วจื้อแล้ว โอ้ไปเบิ่งควายก่อน <laughs> เบิ่งตะเรียก่อน <laughs> นี่ ยามแลงชาวบ้านเพิ่นเริ่ม ไล่สัตว์มาเฮือนมาซานแล้วได้เนาะ โอ้ ควายลายเนาะ <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนนี่โอ้ ซ้ำนี่แหละก็เจ้าฮู้จัก ไล่งัวไล่ควายเลยเนาะเข้าคอกเข้าเล่งนะท่านผู้ชม นี่ มีข้อคักแน่ได้ท่านผู้ชมไหม มีข้อกระสิผูกอยู่ได้เนาะ นี่มาเบิ่งน้องสาวก่อน ผูกควายป่ะ โอ้ควายหลายเนาะ <laughs> นี่ เบิ่งน้องสาวเพิ่นกำลังผูกควายโอ้ซ้ำนี่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไปแล้วเนาะ หูไล่งัวไล่ควายท่านผู้ชมเลย <laughs> ไล่ควายทุกมื้อป่ะ ทุกมื้อเลยเนาะ เจ้าไล่ทุกมื้อป่ะ <laughs> โอ้ได้แก่มักกะลงนะออกเนาะ โอ้นี่ท่านผู้ชม ได้ลูกมาแล้ว2ตัว3ตัวพุ่น <laughs> แก่มักกะลงนะออก นี่แหละวิถีชีวิตท่านผู้ชมเลย ของ น้องนุ่งของชาวบ้านเพิ่นเนาะ พากันมัดงัวมัดควาย ผูกงัวผูกควาย แกมักกะลงออกเพราะว่ากลางคืนแล้วยามมันดังนะเด้ บางที่ก็ผูกบางที่ก็บ่ได้ผูกนี่เบิ่งนี่เนาะ เห็นบ่น้องสาวเพิ่นกำลัง แก่มัก กะโลง <laughs> มักกะโลงงัว มักกะโลงควายเนาะหรือว่าตะเรีย เนาะเพราะว่ากลางคืนมันจะรบกวนเด้ การที่เจ้าใส่นี่ก็เพื่อป้องกันเวลาไปโซก หามันจึงง่ายเนาะฟังเสียงกะโลงงัวกะโลงควายเอา ได้มัดอีกบ่นาง มัดอีกแล้วเนาะ นี่ เป็นสิคล้องตัวใด โอ้ได้คล้องตัวนั้นประตูบ่กล้าเข้าไปเด้ <laughs> ควายมันหาก็ได้ลูกเนาะ3ตัวเลยป้อถือว่าหมานะดีแล้วเนาะ ครอบครัวนี่ถือว่าหมาคัก นี่นะ ฮะ โอเค บ้านชวน
โดย
โอ้กำลังเฮ็ดหยังอยู่นี่
บ่เฮ็ดหยังแหละ
บ่ได้เฮ็ดหยังเลย
โดย
โอ้ ตาบอดมาสองเบื้องเลยบ่
เบิ่งนี่แต่ปี2008อันนี้ปี2011เบิ่งนี่บ่ฮงเลย
บ่หุ่งเลย เป็นหยังนี่ทำอิดจึงสาเหตุ
โดย ไข้
เป็นไข้
โดย
โอ้
ไข้ทางให้
ไปทางให้
โดย
ไปทางให้มาแล้วแบบเริ่มจากเบิ่งบ่เห็นจังซี่บ่
บ่แบบเขาว่าจะทางให้ละมันไข้เขาไปดูละเขาว่าพี่ให้เฮ็ด
โอ้ผีให้เฮ็ด
โดย
จักปีแล้วนี่
ลูกก็ยังน้อยมีแต่ผู้เดียวคอยนั่นแหละ
โอ้ยหลายเด้ห้อง10แต่ปี2011เดือน4เกิด
เดี๋ยวนี้เราไปซอยตัวเองบ่ได้เลยบ่ไปไสบ่ได้เลยบ่
บ่ได้เลย
เออบ่ได้นี่ทำจกอันนี้
โอ้
มีแต่คอยนั่นแหละ
โอ้เจ้าละเป็นเมียบ่
เมียเราเมียนี่
เป็นเมีย
ลูกก็ยังน้อยนี่ลูก
บางเอาก็แจ้งยังฮุกยังไปใช้ได้
ไปไสบ่ได้เลยหลายปีแล้วเนาะ
13 ปี
โอ้
13 ปีปีนี้แหละ
13 ปี
โดย
มีลูกผู้เดียวบ่
ลูกสี่
สี่คนนั่น
หมดได้ผัวสอง
ไปลิ้นหมด
ได้ผัวสองแล้ว ยังอยู่น้ำสองบ่
อยู่น้อง
โอ้นี่ท่านผู้ชม
ทอง ยังชามอยู่
เพิ่น
สามคน
ตาบอดเนาะ
โดย
ตาบอดตั้งแต่10 ปลายปีท่านผู้ชมเนาะ
13ปีนี่แหละ
สาเหตุก็คือไปทางให้ทางสวนนี่แหละตามความเชื่อถือของชนเผ่าบรูเพิ่นว่า
โดย โดย
ผีอยู่ให้อย่างประมาณนี้แหละทวงถามเนาะก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นนี่เสียองค์ก็คือ เบิ่งตาเพิ่นเบิ่งบ่เห็นเนาะมืดมิดมาใช้ชีวิตแบบนี้มานี่10 ปลายกว่าปีมีแต่เมียเนาะก็คือเอื้อยเพิ่นนั้น เนาะเมียของเพิ่นนี่เนาะ
จ้า จ้าจ้า
เป็นผู้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเลยเนาะ
โอ้บ่เฮ็ดนาบ่มี
โดย
หมด
นามีแต่เฮ็ดไร่
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดไร่เนาะ
โดย
แทน
มีแต่เห็นให้นั่นแหละผู้เดียวผู้เดียวคอยนั่นแหละ
ผัว แสดงว่าผู้หญิงต้องเป็นหลักแหละแบบนี้เนาะ
โดย
เมียต้องเป็นหลักเนาะเอ้า จะได้ก็ฝากคลิปนี้ไว้อีกท่านผู้ชมเนาะถ้าสมมุติว่าใครมีจิตใจใส่ศรัทธาเนาะ
โดย จ้าจ้าจ้า
อยากช่วยเหลือทางครอบครัวเอื้อยอ้ายเพิ่นนี่ก็สามารถติดต่อมาได้ทาง
จ้า จ้า
โดยกงหาบรรทุกเลยเนาะเดี๋ยวบรรทุกหรือว่าจะมาเองก็แฮงเป็นการดีเดี๋ยวบรรทุกจะพามาเยี่ยมยามถามข้าวฮอดเฮือนฮอดซานเพิ่นเลยเนาะก็อีตนสงสารเพิ่น
จ้า โดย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 จ้าจ้า
จักสิเฮ็ดจังไดได้เนาะเฮาก็เป็นสื่อกลางให้
จ้าจ้า โดย
ท่านผู้ชมเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมนั่นล่ะเนาะเพื่ออยากช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนาะ
จ้าจ้าโดยโดยอ้าวขอบใจ
อ่ะขอบใจเด้อ
โดย
อ่ะ
สวัสดี
นี่เนาะอันนี้ก็คือเฮือนซานเพิ่นเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งท่านผู้ชม
จ้า
นี่อยู่กันนำกันนี่ก็6ชีวิตเนาะอยู่เฮือนแม่นบ่
โดย
นี่ท่านผู้ชม บ้านเฮือนเพิ่นก็อยู่บ้านปูนพูนมักมีนี่ละ เมืองนองแขวงสะหวันนะเขตเด้อท่านผู้ชมเด้อ ไป เดี๋ยว เราจะพาท่านผู้ชมไปต่อท่านผู้ชม นี่แหละเนาะชีวิตคนเฮาท่านผู้ชมเลยบ่แน่บ่นอน <laughs> วันสวนบ่เท่า <laughs> โอ้กำลังเฮ็ดหยังอยู่เนาะ <laughs> ได้เฮ็ดหยังเนาะอยู่สองเท่า <laughs> นี่ คือคล้ายคือแบบ สมัยบูฮานเลยท่านผู้ชมเอ้ยแต่กังแต่ดังแต่เดิมเนาะ นี่วิถีชีวิตบ้านเฮือน มันตุกมาจนค่ำจนมืดเลย <laughs> บ้านชวน โอ้เฮ็ดหยังไม่เท่า
นี่เฮ็ดอันนี้
มักงา มักหยังอะนะ
ไอ้
มักถั่วโอ้มักถั่วเฮ กำลังเอาทับเอาไปปลูกป่ะ
ปลูกอยู่ให้
ปลูกอยู่ให้เฮ็ดพันแนวเนาะเฮ็ดแนวพันธุ์ เนี่ยอาโจก็ได้ <laughs> กำลังทับในอันนั้นเนาะ ในถั่วเฮเพื่อจะไปปลูกเนาะใกล้ฮอดฤดูกาลเลยเด้ อาโจ <laughs> เฮาดีขนาดเนาะ <laughs> จะโดยกับโดกะโด ฮะ จะโดยกันโด อันโนจากา โอ้แอม
ตันเด้อตันเตอ
แอมจากา
เอ็ม
แอมนูแอมลือนู จากาเนาะ โอ้กินข้าวแล้วไปไสนี่ไปหากินบ่ ไปยิงนกบ่ ฮะ โอ้นี่ท่านผู้ชมนี่ กินข้าวเนาะ กับป่าโอ้ยใช่ป่านี่คือบ่เห็นเลยป่านี่บ่อันนี้บ่ป่าเจ้า หมดแล้วตัวนึงแล้วเนาะจะกินเนาะ นี่ <laughs> มาเห็นน้องชายเพิ่นกำลังนั่งกินข้าวเข้มทางเลยนะนี่ได้ อ๋อกินข้าวส้มวิวอ่ะ กินข้าวนั่งส้มวิวเนาะโอ้ท่านผู้ชมอันนี้คือวิว ของหมู่บ้านท่านผู้ชมเนาะน้องชายเพิ่นนั่งกินข้าวแล้วก็นั่งชมวิวไปพร้อม <laughs> ฮะ กับน้องชายผู้ <laughs> นี่ โอ้ แซ่บเนาะโอ้ข้อยก็มักนะคือเจ้านี่นั่งกินข้าวกันแนมทางพร้อมแนมคนพร้อมเนาะ ไปไสมื้อแลงบ่ได้ไปหาปลาบ่ไปดำปลาบ่ ฮะ นามากาบ่ <laughs>
ตันเตอเด้อ นอนก็ได้ยอเด้อ
ดังบ่ได้เลียว ตรังเลยโอ้คือกับตรังบ่ได้บรู <laughs> เพิ่นว่าบ่เข้าใจบ่ตุกเว้าเนาะเฮียนหนังสือหรือบ่ เรียนอ้าวเรียนก็ดังเลย ตรังตรังเลยตรังเลยเนาะ เฮียน
นี่น้องมัน
<laughs> อ่ะกินข้าวอิ่มเด้อ จูกันเด้อ
โดย
มันชวนเด้อ <laughs> โมโหดื้อป.1บ่เฮียนป.1บ่ ว้าว ฟัดเข้าเป็นแล้วบ่ ฮะ
น้องมัน
น้องบ่เอาน้องนี่
มาลำบ้านบ้าน
แปะได้หน้าเงียมไหน
จะเยี่ยม
คือจอกระตุงได้
มาจะเยี่ยม
แปะได้แปะได้
มาได้มา
ลงคุกชลานะได้ คันยาคันอยู่ชุกชลาอย่างน้อยมาเป็นยังมากอะ
ได้ยังมากินสาวแพทย์
ปิ้งไก่
ปิ้งไก่ซื้อใช้ปิ้งไก่ฮะ
อยู่ห่านชาวบ้านนี่แหละ
แถวนี้แล้วประจำอยู่นี่บ่ อยู่ไซบนพักนะ
นี่
โอ้อันนี้บนพักสาวเพศเลยครับผู้ชมมันเลย โอ้นางผมหอมเหมือนนะ <laughs> ไซบนประจำการ
นี่ดิ
โอ้นี่เนาะคือบนประจำการนี่ท่านผู้ชม บนประจำการห้องหมอน้อยพูนมักมีเนาะ โอ้ถ้าสมมุติว่าใครเจ็บเป็นนุ่นนี่สามารถมาใช้บริการพวกนี้ได้
ใช้บริการได้ตลอด24ชั่วโมง
สาวนายครูแก้วเนาะครูแก้ว เพชรแก้ว ประจำอยู่นี่จักปีละ
สอง
2 ปีละ
อยู่แกงลินชี
อยู่แกงลิ้นซี่ย้ายมานี่2แล้ว โอ้มาอยู่นี่อยู่กับไผ
อยู่กับมง
อยู่กับหมู่2คน
ชายหนึ่ง
ชายหนึ่ง กับเจ้า ฮะยิงชายเลย
ชายเนี่ยคนหนึ่งยิง2คน
ชายหนึ่งยิงสอง โอ้อันนี้หอพักครูแก้วท่านผู้ชมไหม เพิ่นกำลังซื้ออีสานมากินรู้จักเลย เนาะเป็นได้เวียกแต่ละมื้อเมื่อยอยู่วะ
โอ้ยชุดเลยห้างก็ได้พักมื้อนี้แหละ
โอ้ยอย่าว่าวันนั้นแม่ปัวคนได้บุญ <laughs> ได้บุญหลาย
ห้างก็ได้พักมื้อนี้เดี๋ยววานนี้ก็ไประเบาโคก
ไปไหนก็
ระเบาโคก
ไประเบาโคก โอ้ไก่ได้ระเบาโคกเนาะ
เมื่อก่อนไปปอโคก
ไปปอโคก
ปอโคกไกลก่อนปอระเบาโคกอีก
ไก่เนาะ เป็นอะไร กินน้ำสำราญอยู่ที่มาอยู่เนี่ย ตุยดีพี่งามเนาะเดี๋ยวนี้นะ
เบิ่งจากน้ำหนักกะโห
โอ้ยน้ำหนัก ขึ้นแม่นบ่
ขึ้น5 โล
นั่นดีสนะ ท่านผู้ชมเบิ่ง ใส่ถ่ายในเพจในหมอให้เบิ่ง อันนี้ก็เป็นคนฮู้จักนี่ละมาทวิตกับ มาหาเพิ่นนี่ละฮู้จักเพิ่นนี่ละนายครูแก้วหรือว่าในนามมันนางผมหอมนี่นะ
นางผมหอม <laughs> ได้ชื่อใหม่ตลอด
สาวเพศ
มาจากคน
มาสองคนเด้กับน้องชายถ่ายอยู่นอกคนอันนี้ก็เลาะถ่ายคลิปมาแต่ปู้เอาเราเพาะ เอาเรากนกี้พุ่นละมาแต่พุ่นละแล้วก็มาค่ำอยู่นี่เนาะพอดีมาเจอนางฟ้าท่านผู้ชม นี่อันนี้นางฟ้า นางฟ้ามีแฟนหรือเปล่านางฟ้าอันน่ะอันน่ะ
มีแล้วอยู่ห้อง
เฮ้ย อยู่ห้องเลย
โอ้ยฮ้อนๆวันนี้ขัดแฟนบ่ได้ดอก
โอ้ขาดแฟนไปโอ้พัดลมว่ะ <laughs> โอ้มีตลกอีกได้นี่ได้เฮาเลยจนตกใจเนาะอันนี้แม่นางผมหอมเนาะ ซื้อลิ้นเพิ่นเว้าหยอกกับซื้ออันนั้นก็คือในนามหมู่คู่หยอกกันนะผู้ชมอันนี้ก็ฮู้จักมาได้ปีกว่าแล้วเข้า2 ปีนี่แล้วเนาะ
แม่น
ฮู้จักกันเนาะชื่อ แก้วเนาะแต่ว่าเพิ่นก็เป็นแพทย์ประจำสุขศาลาเพิ่นไปตลอดดอกส่วนหลายนี่เพิ่นนี่ไป ช่วยเหลือคนเนาะได้บุญหลายเลยท่านผู้ชมไหมเนาะถ้าว่า
อยากเอา
FC ท่านใดเนาะอยากมาโอ้ยจีบเพิ่นนี่ อย่าไปตุกพามาเนาะพามาหาสาวงาม
อื มสาวแพทย์บ่มีเวลาให้เด้อ
บ่มีเวลาบ่โอ้ยเดี๋ยวสิบอก FC ซื้อโมงจาก10หน่วยนี่ <laughs> จึงมีเวลา
โอ้ยกำลังต้องการโมงอยู่เลยนี่
<laughs> กำลังต้องการเลยบ่โอ้คนบ่ต้องการบ่ต้องการแต่โมงนะบ่
บ่ปานใดคน
บ่ปานใดบ่โอ้ว่าเป็นตาน้อยใจแท้นี่เนาะ F
ย้านเจ็บ
ฮะ
ย้านเจ็บ
บ่เจ็บดอกเห็นว่าก็ได้โอ้ยบ่หลอกดอกบ่แม่นผี
เจ็บแล้วถูกหลอก <laughs> ถึกตัวถึกตัว
<laughs> โอเคเพิ่นย่าน
ย้านถึกตัว
ถูกผู้บ่าว ตัวว่าซั่นซะเนาะแสดงว่าเพิ่นนี่เป็นคนจริงใจเนาะส่วนหลายนี่หมู่บ่ตุกจริงใจทุกคนเนาะ <laughs> อันนี้ก็คือ หมู่ของบ่ตุกนี่แหละมาเดินทางไกลมานี่ก็เลยมาแวะสอบถามข่าวๆเนาะเพราะว่าโดนๆถ้าเราจะได้เจอกันเทื่อถึงว่าจะเป็นหมู่กันแต่ว่าไผก็มีหน้าที่เวียกงานเนาะท่านผู้ชมเนาะแต่บ่ตุกก็ได้
บ่มีเวลาไปหามาหาสู่กัน
กายมา บ่มีเวลาไปหาไปมาหาสู่กันนี่เห็นบ่หมู่บ่ตุกงามบ่งามได้แต่ละคนงามหมดท่านผู้ชมเลยเนาะถ้าว่าไผอยากมาจีบแน่ต้องถามบ่ตุกก่อนได้เนาะเพราะว่าจักหน่อย
โย่
มาตัวบ่ได้เด้มาตัวมาลำลอยบ่ได้บ่ตุกตีเด้เนาะสัตว์ท้องแล้วเนาะ
อื
<laughs> อะ
มจะได้ผู้ที่สองแล้ว
ขอบใจเด้อขอบใจหลายๆมื้อนี้ก็มาหาเวซะนี่ละเดี๋ยวกลับก่อนมาค่ำแล้วนี่มืดแล้วเนี่ย
มาค่ำ
นี่บ้านครูแก้ว พักอยู่นี่เนาะ โอ้ยบ่เอิ้นกินข้าวเลยเนาะเห็นว่าก็ได้
โอ้ยให้เบิกแต่ย่างก็เผาแต่อยากเมื่อ
<laughs> อ่ะ
แล้วกินต้มมีกิน
บ่โอ้ เด็กเส้นนี่นี่เนาะ
กินบ่ กินบ่
เอาได้แล้วขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆมื้อหน้าก่อน
ให้พี่ต้มเพื่อ มื้อหน้าละมาแหละโทรหาเด้อ
เออมื้อหน้าสิมาเว้
เออย่า
มาแท้มาแท้มาแต่เว้นมื้อหน้าน่ะ
มื้อหน้ามาแต่เว้นจะมาค่ำ
โอ้ยเข้ามาค่ำนอนพี่เลย
มาค่ำแล้วยันเมียคองไปไกลๆ
<laughs> โอ้ยอย่าว่านั้นมือก่อน <laughs>